แล้วครับ สวัสดีครับเอาละฮะ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเปิดเจ้า อ่า ไข่ Exclusive การันตีฮิวนะฮะ เป็นฮิวเขาเรียกอะไรนะ ไข่อะไรนะ <laughs> ลืมเฉย เออ อ่า อันไหน เครื่องไหนเนี่ย Huge Machine อ่า ไข่ที่ Huge Machine ใหม่นะฮะ แล้วก็ได้เจ้าตัวที่เป็น Elephant Shiny มานะครับ Pastel นะฮะ Pastel Elephant นะฮะ ระดับ Shiny ซึ่งตอนนั้นมัน ร้อยห้าสิบ ล้าน M แรปอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ นะฮะ พอวันรุ่งขึ้นนะฮะ เมื่อวาน เมื่อวานแรปพุ่งขึ้นมาที่ ร้อยหกสิบ กว่าล้านนะฮะ ปัจจุบันก็ลดไปเหลือ ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน แต่วันเนี้ยผมจะเอาน้องไปขายนะฮะ เอาไปประมูลหรือไปเอาไปขายก็ได้นะครับ เพราะว่า gem เราจะหมดแล้ว และอีกอย่างนะครับที่ผมตัดสินใจขายเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไข่ Exclusive เป็น Huge Machine นะฮะ ซึ่งมันจะอยู่นานมากๆ เชื่อผมมันจะอยู่ใน Huge Machine นานมากๆแน่ๆนะฮะ แล้วหลังจากนี้ราคาก็จะตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะยิ่งมีเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะเรื่อยๆนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะขายดีกว่านะครับ เพราะว่าอยากจะเอา gem มาเก็บไว้ใช้นะฮะ ให้ตัวรองได้ใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวรองก็เกลี้ยงเหมือนกันนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไป Trade Plaza กันเลย และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ AFK Ugphone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator เก้าสิบเก้า และเกม Simulator หลายๆเกม แอปนี้ก็สามารถ AFK ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุกๆ ยี่สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน มาถึง Trade Plaza น่าต้องหาห้องนะฮะ แป๊บหนึ่งเก็บแงะชามเหรอ แงะชามเอามาสักสี่อันไหม เพราะจริงๆเรามี royalty อยู่ที่ตัว อีโว หลายตัวหลายอันเลยอะเอามาเอามาสักสี่อันนะฮะ ไปไลท์ ไลท์อะไรวะ คือตอนนี้ผมจะบอกว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ เป็นช่วงที่เช้ามากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมค่อนข้างที่จะเพลียนิดนึงก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะฮะ ก็เลยมาอัดช่วงเช้าแทน แล้วก็เช้ามากๆเลยด้วยตอนเนี้ย ก็เลยเบลอๆนะครับ โอเค เราไปหาเจ้าตัว ที่เราได้กัน Elephant คือจริงๆนะครับ ตัวที่เป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดที่ผมมีณตอนนี้ พอจบอีเวนต์ครบล้านตัวเมื่อไหร่ผมจะโอนให้ตัวรองเอาไว้ใช้นะครับ เอาไว้ใช้ฟาร์ม เอาไปใช้อะไรนะฮะ จะโอนใส่ตัวรองไป เผื่อที่ตัวรองจะต้องฟาร์ม ฟาร์ม มันมันฟาร์มยากอะตัวรอง เพราะมันไม่มีของเท่าตัวหลักใช่ไหมล่ะ เออ มันก็เลยฟาร์มยากๆ มันมีแต่ตัวเล็กๆ มันก็เลยตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ตังค์ไม่ค่อยมีนะฮะ ต้องอาศัยนี่แหละ เฮ้ย โถส้วม เจ็ด น่าโดนว่ะ น่าโดนว่ะ Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Dope อ่า ไหนอะ ไอช้าง Elephant ที่ลงขายอยู่ไหนจ๊ะ ไม่มีเลย แล้วอยู่ดีๆเราได้ item อะไรมาเนี่ย คือตอนนี้มันจะมี ฮิวหลายตัวเลยนะครับ ที่ผมใส่ Royalty อยู่ อ่ะนี่หนึ่ง สองนะฮะ เดี๋ยวจะเอา Royalty ออกเก็บไว้ใส่ไททานิกเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเราได้ไททานิกตัวใหม่เผื่อเราได้แลกนะฮะ เราต้องออกจาก trade ก่อน แล้วก็เข้ามาใหม่ เพราะว่าคนน้อยตอนนี้ ตอนนี้ใน Trade Plaza คนน้อยมากๆ ตั้งแต่อ่าตั้งแต่คอมพิวเตอร์เข้ามา Trade Plaza คนก็น้อยเลยเดี๋ยวดูดิแต่ละห้องแทบไม่มีคนเลยอ่ะ คือแบบเอาทุกตัวไปยืนไปยืน AFK อ่ะอันนี้ห้องเดิมนี่หว่าเฮ้ยห้องเดิมนี่หว่า ห้องที่เราเคยเข้ามาเขาขี่ไททานิกกันเราขี่มั่งอ๋อขี่มั่งอ่าบินได้ด้วยเหรออ๋อช้าง elephant โอ้โห rainbow rainbow ราคาแพงกว่า shiny เยอะเลยอ่ะ เยอะมากๆ exit น้อยกว่าด้วยนะฮะ ช่วงนี้ผมคิดว่าผมจะไล่เก็บ gem มั่งนะ <laughs> น่าจะไล่เก็บ gem มั่งนะฮะ เอาขายโอเค ขายสักร้อยสี่สิบล้านจะมีคนซื้อไหมร้อยสี่สิบห้าแล้วกัน ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวประมูลนะฮะ เพราะว่าน่าจะซื้อยากอยู่ เออผมต้องกดอะไรเนี่ย แปลกนะเกมเนี่ย มัน เออ คือคอมพิวเตอร์ตกตัวละประมาณ สิบสาม ล้าน ตัวธรรมดาผมมี สี่สิบสี่ ตัว ตัวธรรมดาผมมี สี่สิบสี่ ตัวนะฮะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด อ่ะพูดง่ายๆผมมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตัว ยังไม่รวมกับที่อยู่ที่ตัวรองนะฮะ ที่อยู่ที่ตัวรองตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสิบตัว ประมาณ สิบ ตัวเลยด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าตัวรองเปิดมา สาม สาม วันแล้ว แต่ยังไม่ได้โอนเข้ามาในตัวหลักนะครับ เพราะว่ามันหาเข้าห้องด้วยกันยากนะครับ มันหาเจอกันยากก็เลย เดี๋ยวหมดอีเวนต์แล้วค่อยโอนมาละกัน อะไรประมาณนี้นะฮะ อยู่ที่ตัวรองอีกประมาณ สิบ ตัว ผมจะตีง่ายๆเลย ห้าสิบห้า ตัวสำหรับตัวธรรมดา ตัวธรรมดา ห้าสิบห้า ตัวตัวละ สิบ ล้าน ถ้าสมมุติว่าผมขาย สิบ ล้าน สิบ ตัว ผมก็จะได้ร้อยล้าน ห้าสิบ ตัวก็ ห้าร้อย ล้าน ห้าสิบห้า ตัวก็ ห้าร้อยห้าสิบ ล้าน แถมใช้หนี้กระทองผมเก็บไว้ใช้ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านเลยนะ เออ ครึ่ง billion เลยนะ <laughs> แต่ก็นะ ผมก็เสียดายที่จะขายนะครับ เพราะว่ามันเก็บไว้ใช้ด้วยอ่ะ ตัวรองมันก็มีต้องใช้อ่ะ เออ จะมีใครซื้อไหมเนาะ เอาลงมาประมูลซิ ลงมาประมูลซิ เอ่อ ขายยากอะผมว่า จริงระดับร้อยล้านขึ้น ถ้าเป็นฮิวระดับร้อยล้านขึ้นนี่ขายยากนะฮะ ยากจริงๆ ร้อยสี่สิบ เอ็ม เลยจ้า เหมือนจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำ เหมือนจะประมูลไม่ออกด้วยซ้ำ ถ้าให้ผมเดาก็คือประมูลไม่ออก วันนี้เขามีแบบไอ้นี่ตันแน่เลย เจมตัน ถึงมาวางขายอย่างนี้ และห้าสิบสี่ล้าน แต่ขาย สามสิบห้า ล้านไม่มีคนซื้อ เอาจริงปะนี่ เหมือนเราจะขายไม่ออกแล้วฮะ เหมือนเราจะขายไม่ออก เฮ้ย ใครเทรดอะไรมา โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เงียบครับ เงียบกริบเลย <laughs> ตัวอะไร แล้วหนึ่งตัวอะไร อุงอุง เงียบกริบเลย เงียบฉี่เลย เฮ้ย มันไม่ได้ครับ มันไม่ได้จริง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ สำหรับเจ้าฮิวที่เป็นร้อยล้านขึ้นนี่คือแบบขายยากนะฮะ ขายยากจริงๆ ตั้งร้านไว้ดีกว่า ใครซื้อใครมาเปิด อ่ะช่วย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  เฮ้ย เกลือ <laughs> เขือเหรอ
Two hours later.
โอเค เมื่อเราขายไม่ได้นะครับ คือผมยืนขายนานมาก แต่มันขายไม่ได้ เดี๋ยวเอาไว้นอกรอบแล้วกัน ถ้าขายไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร ไม่ขายนะฮะ อ่า เราไปที่ด่านที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กันดีกว่า เพราะว่าผมจะเข้าไปตีหีบสมบัติที่กำลังจะมา อ้าว แป๊บเดียวเองไม่ทัน เอ้ย ทำไมชีวิตผมมันเศร้าขนาดนี้วะ แต่ผมเข้าไปตีมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ได้ สามสิบสอง ด่าน นี้ได้ไป โห ห้าสิบสาม ด่านเลยนะ ดีมาก ดีมาก แล้วตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วนะฮะ ผมรอไป สิบสอง ชั่วโมง ก็คือมาอัดอีกทีก็คือตอนตีหนึ่งเลย <laughs> ตอนแรกเที่ยงวันไม่ได้อัดเข้าไม่ทันนะ มาอัดอีกทีตีหนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวเรารอฮะ รอประตูเปิด ตอนนี้เดี๋ยวจัดทีมก่อน เราไปเอาทีมสุดท้ายที่เราใช้ไว้ฟาร์ม นี่ทีมนี้ แล้วก็ boost แล้วนะฮะ boost น้ำยาไปแล้วด้วย เป็นตัวลุย ตอนนี้ใช้พลังเจ้าตัว shiny ที่เป็น snowman นะฮะ พลัง สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน prototype เอ็ม เก้า ผมได้ระดับ rainbow มา สองสาม ตัวแล้ว แต่อยู่ใน daycare อันนี้คือตื่นแล้ว เมื่อเช้าไม่ค่อยตื่น อาจจะเสียงอาจจะง่วงๆนิดนึงนะฮะ โอเค อีก สามสิบ วิ มาแล้ว เออ ขี่ hoverboard ได้นะฮะ ในนี้ ตีให้แตกให้หมด โอเค คือมันไม่ค่อยเข้าตัวเท่าไหร่ เราต้องวนไปเก็บ เราวนไปก็เสียเวลาเยอะ มีคนได้หรือยังเหอะ ฮิวกิจแคทอะ <laughs> มีคนได้หรือยัง ตอนนี้เข้าสู่ห้องที่สิบอย่างง่ายดายฮะ เริ่มตีช้าอย่างเห็นได้ชัดฮะ อันนี้คือห้องที่สิบเจ็ดแล้ว อันนี้คือผม boost ครบทุกอย่างเลยนะ boost แบบ boost ใหญ่ด้วย ยากแล้วครับ เริ่มยากแล้ว ผมไปถึงด่านสามสิบสองได้ไงวะ ไม่เข้าแล้วครับ อือหือ หีบใหญ่ฮะ ยี่สิบสาม เลือดเยอะมาก เข้าสู่ด่านที่สามสิบฮะ เหลือเวลาอีกสามนาที เรากลับมาด่านที่เราเคยมาถึงครับ สามสิบสอง อันนี้ด่านที่เราได้มาใหม่น่าจะเอาไปบวกดาวในแคน น่าจะใช่ เดี๋ยวเราจบแล้วเราค่อยดูครับ เพราะว่าอันเก่าผมมี สามสิบสอง ลงครั้งแรกผมมี สามสิบสอง แล้วลงครั้งที่สองถ้าได้ สามสิบสอง ก็น่าจะบวกไปนั่นแหละ มาไกลกว่าเดิม สามสิบสาม น่าจะเป็นเพราะ boost ด้วยแหละ เพราะผม boost หนักไปหน่อยรอบที่แล้วไม่ค่อยได้ boost เลย รอบแรกที่ผมเข้านะฮะ ใช้ boost เล็ก ก็เลยน่าจะไปได้แค่ สามสิบสอง เหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย โอ้ยห้องนี้ไม่น่าทันฮะ หีบเยอะเหลือเกิน เฮ้ยทัน ทัน ได้ห้องเดียว ได้ห้องนี้ห้องเดียวฮะ โอเค สามสิบหกด่าน โอเค เก็บของแล้ว ไม่เอาแล้ว ไปไปต่อฮะ ลองตีสักหน่อยก็ได้เผื่อได้ของ <laughs> โอเค หมดเวลา โดนเด้งออก เรียบร้อย โจมตีไปทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่ง trillion นะฮะ เข้าไปที่ สามสิบหก ด่าน ตีกล่องไปอยู่ ตีกล่องทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กล่อง โอเค จริงๆมันลงกับเพื่อนได้เยอะนะ แต่ผมว่าลงคนเดียวเพราะอะไรไม่รู้ <laughs> เพราะไม่มีเพื่อน อ่า นี่ได้ หกสิบเจ็ด แล้วครับผม แค่เรามี เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ใครเขาขยันลงยัง ขยันลงจริงๆ
ขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ
แจ็คเป็นคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย